ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวพัฒนา ของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชค งวดวันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูดสาม เจาะสามสี่ สามห้า สามเจ็ด เม็ดเดียวสามแปด ชุดสามตัว ห้าแปดสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์สมพงษ์เปิดโชค เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ